คลิปนี้เป็นเพียงการบอกเล่าเท่านั้น การใช้งานจริงขึ้นอยู่แต่ละบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ วันนี้เรามาพูดถึงคนที่มี WiFi ใช้ที่บ้านนะครับWi-Fi ที่บ้านนะมีใช้งานอยู่นะครับ แล้วก็ที่ทำงานเนี่ยนะครับ ก็มี WiFi ใช้เช่นกันนะครับ แต่ก็ไม่อยากสมัครแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตแพงๆนะเหมารวมนะครับ200 300 อย่างเงี้ยโอ้ยจ่ายค่า Wi-Fi ที่บ้านก็พอแล้วหนักอยู่แล้ว <laughs> ยังไปจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตมือถืออีกนะ วันนี้มันจะมีตัวไหนบ้างที่มันประหยัดประหยัดหน่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคที่มันประหยัดประหยัดหน่อยนะสำหรับคนที่มี WiFi ที่บ้านแล้วก็ที่ทำงานก็มี WiFi ใช้เช่นกันนะครับ ลองมาดูคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ โจโจ สวัสดีจ้าพบกับผมกร เรืองแสงนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงคนที่มี WiFi ที่บ้านใช้งานนะครับ แล้วก็ที่ทำงานเนี่ยก็มี WiFi ใช้งานเช่นกันนะครับ แล้ววันๆหนึ่งเนี่ยชีวิตเราเนี่ยก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะ อยู่แค่นี้นะครับที่บ้านที่ทำงานที่บ้านที่ทำงานไปเช้าเย็นกลับ <laughs> อยู่แค่นี้แหละครับ แต่ก็ไม่อยากจะสมัครแพ็กเกจเหมารวมนะ สมัครไปที200อย่างเงี้ยสมัครไปที300อย่างเงี้ยหรือว่า ไปเสียแบบระบบรายเดือนเลยอย่างเงี้ย899อย่างเงี้ย799 399อย่างเงี้ยดูมันไม่ค่อยคุ้มกับเราเลยนะครับ มันจะมีวิธีไหนบ้างนะ ก็ลองมาฟังวิธีนี้ดูก่อนนะครับ เพื่อเอาไปประยุกต์การใช้งานนะครับเพื่ออาจจะมีประโยชน์กับหลายๆคนนั่นเองนะ โอเค เราลองมาดูกันหน่อยนะครับ โปรนี้เขาเรียกว่าโปรแพ็คเสริมเรียนออนไลน์ที่บ้านนะครับเอ้ามันเรียนออนไลน์ที่บ้านมันเกี่ยวอะไรกับโปรคนที่มี WiFi ที่บ้าน <laughs> ก็คือมันไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะครับ แต่ว่า โปรตัวนี้มันค่อนข้างจะดีนะครับ ค่อนข้างจะถูกมากๆเลย นั่นก็คือราคา 99 บาท ใช้ได้นาน 30 วันนะครับ แล้วก็ ยังได้ดู YouTube เนี่ยฟรีๆเลยนะครับ6กิกแล้วก็มีอินเทอร์เน็ตแถมมาใช้งานนะครับ1กิก อินเทอร์เน็ตแบบเต็ม speed นะ ใช้ได้แค่กิกเดียวนะครับ กิกเดียวเท่านั้นนะครับ โอ้แล้วมันจะไปเพียงพออะไรอ่ะฟังให้จบก่อนนะครับ แล้วก็อีก 6 แอปนะครับ นั่นก็คือ 2V Room นะครับ Google Meet นะแล้วก็จะมีไอ้ตัวนี้ด้วยนะ Webex แล้วก็ Teams นะครับ แล้วก็ Zoom แล้วก็ อันนี้อ่านไม่ออกนะครับ อ่านว่าอะไรอ่ะ VOOV นะครับผมอ่านไม่ได้แล้วขออภัยด้วยนะครับ ถ้าใครรู้ก็กระซิบบอกผมหน่อยนะอ่ะก็จะมี 6 แอปนี้นะครับ ที่ให้ฟรีๆมาใช้งานนะครับ ด้วยความเร็ว 10 เมกะบิต อันนี้คือไม่อั้นนะครับ อันนี้เขาแยกมาให้นะ อันนี้คือไม่อั้นสำหรับผู้ที่เรียนออนไลน์นะครับ ส่วนเราเนี่ยจะเอามา adapt การใช้งานนะครับ ในราคาแค่ 99 บาท แต่ก่อนจะสมัครการใช้งานนะครับ ผมจะบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่า เราพร้อมที่จะเปลี่ยนมาใช้แพ็กเกจตัวนี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมจะให้ทุกๆคนเปลี่ยนโปรโมชั่นหลักเป็นซิมเรียนที่บ้านก่อนนั่นเองนะครับ ถ้าใครไม่อยากจะเปลี่ยนโปรโมชั่นหลักก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะห้ามเปลี่ยนนะครับ ถ้ามันดีอยู่แล้วนะครับซิมเทพ หรือว่าซิมย้ายค่ายหรือว่าซิมอื่นๆนะครับ มันดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องมาเปลี่ยนนะ อันนี้คือสำหรับคนที่ต้องการให้มันประหยัดแล้วก็อยากจะเปลี่ยนมาใช้งานแพ็กเกจแบบนี้นะครับ บอกเอาไว้ก่อนนะครับ อันดับแรกเลยก็คือเปลี่ยนเป็นซิมเรียนที่บ้านก่อนนะครับ เพื่ออะไรนะครับ เพราะว่าซิมเรียนที่บ้านเนี่ยมันจะมีของแถมอันนู้นอันนี้มาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เพียงเติมเงินเข้าซิม100เติมเงินเข้าซิม 100 บาทนะครับปุ๊บก็จะได้ Facebook ฟรี Line ฟรี Messenger ฟรี Twitter ฟรี IG ฟรีนะครับMessenger ฟรีโอ้ยแชทฟรีนะครับ รวมทั้งหมดเนี่ยประมาณ 14 แอป 15 แอปได้นะครับ เป็นโซเชียลแบบฟรีๆเลย อันนี้คือยังไม่ได้สมัครนะ แค่เติมเงินเข้าซิมนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนมาเป็นซิมเรียนที่บ้านนะ ด้วยการกดเลขนี้นะครับ ดอกจัน 935 ดอกจัน 35 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ซิมเดิมๆของเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนมาเป็นซิมเรียนที่บ้าน แล้วเติมเงิน 100 บาทก็จะได้สิทธิ์ตามนี้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับไอ้เงินที่อยู่ในซิมเนี่ย100 บาทนะครับเราก็เอามาสมัครแพ็กเกจตัวนี้นะครับ 99 บาทนั่นเอง แต่ว่าแพ็กเกจตัวนี้มันยังไม่รวมภาษีนะครับ มันจะมีค่าภาษีหน่อยนึงนะ ก็เติมเงินไปประมาณสัก 110 บาท 120 ก็ได้ครับอ่ะตีไปสัก 110 บาทนั่นแหละ ถ้าใส่ไป 120 ก็เอาไว้เป็นค่าโทรออกนั่นเองนะครับ มีค่าโทรออกติดเอาไว้บ้างก็ดีเหมือนกัน พอเราเปลี่ยนเป็นซิมเรียนที่บ้านอะไรเรียบร้อยใช่ไหมครับ ก็สมัครโปรตัวนี้ได้เลยนะครับกดดอกจัน900 ดอกจัน1313 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับก็จะสมัครแพ็กเกจ 99 บาทตัวนี้นั่นเองนะครับ คราวนี้เราก็ ในตัวเครื่องของเราเนี่ยมันก็จะมีอินเทอร์เน็ตพร้อมใช้งานยามอยู่ข้างนอกนะครับ ตัวอย่างเช่นระหว่างเราเดินทางไปที่ทำงานนะครับ เดินทางไปที่ทำงาน ออกหรือว่าออกจากบ้านไปซื้อเซเว่นไปซื้อของที่เซเว่นออกจากบ้านไปเดินห้างนิดๆหน่อยๆเนี่ยเราก็จะใช้แพ็กเกจตัวนี้นะครับ ในการ ส่งข้อความนะครับ หรือว่าดู Facebook ดู YouTube อะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะว่า YouTube นี่จะให้มาแค่6กิกเท่านั้นนะ ก็ดูนิดๆหน่อย พอกลับมาบ้านนะครับ หรือว่าถึงที่ทำงานเนี่ย ก็ค่อยใช้ Wi-Fi เชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็ปิดการเชื่อมต่อมือถือไว้นะ แล้วก็ใช้สัญญาณ Wi-Fi นั่นเองนะครับ พอเลิกงานก็ค่อยเปิดการเชื่อมต่อตรงนี้นะครับ ถ้าเราใช้ดีๆเนี่ย1เดือนเพียงพอครับ1กิกเพียงพอแน่นอนนะ แต่อย่าลืมนะครับ ต้องตั้งค่ามือถือของเราด้วยนะ ไม่ให้มันมีการอัปเดตอะไรต่างๆนานานะครับ อัปเดตอัตโนมัตินะครับ อย่างเช่นอัปเดตPlay Store นะครับ หรือว่า App Store ถ้าใครใช้ iOS นะครับ App Store อะไรพวกนี้ปิดการอัปเดต ด้วยเครือข่ายให้หมดเลยนะครับ อัปเดตเฉพาะ WiFi เท่านั้นนะ ไม่งั้นมันก็1กิกเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอนั่นเอง อันนี้แหละครับก็คือจะช่วยให้เราประหยัดใน 30 วันเนี่ยเราไม่ต้องไปจ่ายเยอะแยะนะครับ สรุปแล้วก็จ่ายแค่100นิดๆนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะช่วยให้เราประหยัด อันนี้เหมาะกับคนที่บริหารเป็นนะครับ บริหารจัดการเป็นนั่นเอง และโปรนี้ก็จะต่ออายุอัตโนมัติให้ด้วยนะครับ ทุกๆเดือนเลยนะครับ ไม่มีหมดอายุนะ ต่อไปเรื่อยๆเลยต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าทางค่ายทรูจะเอาออกไปเองนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ใช้งานเป็นเท่านั้นนะครับ คนที่ใช้ไม่เป็นก็ ดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจแล้วก็เพื่อที่จะได้มีความรู้เพิ่มเติมนั่นเองนะครับ ว่าโปรแต่ละโปรเนี่ยมันเป็นยังไงนะมันใช้งานกันยังไงเหมาะสมกับใคร บ้างนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะ แพ็กเกจเรียนออนไลน์ไม่อั้นผ่านแอปดัง 99 บาท ได้เน็ต1กิก YouTube 6 กิก แต่ว่าเราเอามา adapt การใช้งานนะครับทำตามที่ผมบอกเนี่ย เราก็ adapt การใช้งานมันก็จะช่วยให้เราเนี่ย มีอินเทอร์เน็ตใช้ในราคาที่ไม่แพงมากร้อยนิดๆนะ ถ้าใครใช้งานไม่เป็นอย่ามาเปลี่ยนตามนี้ล่ะ เดี๋ยวมันจะเสียสิทธิ์ต่างๆสำหรับซิมเดิมนะครับ